ไงจ๊ะลูกพ่อ
คุณพ่อมาแล้ว
อืม วันนี้แม่พาหนูไปเที่ยวไหนมาบ้างจ๊ะ
เอก พอนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคนทักแต่ลูกเหรอ น้อยใจนะ
<laughs> เปล่า ก็คิดถึงทั้งแม่ทั้งลูกกันแหละ แต่แม่เนี่ย เจอทุกวันเพิ่งเจอลูกแค่6 เดือนเอง
โอ้โหงี้ต้อง
<laughs> เอ๊ะแล้วอารมณ์ไหนเนี่ยฟังเพลงคลาสสิกซะด้วย
อ๋อ หมอเขาบอกว่าถ้าอยากให้ลูกมีความสุขอ่ะก็ให้รับแต่สิ่งดีๆตั้งแต่อยู่ในท้องเลย อย่างเช่นให้ฟังเพลงคลาสสิกแบบเนี้ยแล้วก็ให้คุยกับลูกเล่าให้ลูกฟังเกี่ยวกับเรื่องดี
อย่างนี้ ถ้าเอกเล่าเรื่องอะไรให้ลูกฟัง ลูกจะจำได้ไหมเนี่ย
ๆอืมก็น่าจะจำได้นะ
ดีละอย่างนั้น พ่อมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ลูกฟัง
เล่าเลยครับ
มีพระราชาองค์หนึ่ง ปกครองแผ่นดิน ที่มีผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุข ทุกๆวันพระราชาจะออกเดินทางค้นหาผู้ที่ร้องไห้ และจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นกลับมามีรอยยิ้ม อยู่มาวันหนึ่ง ฝนก็ตกเหมือนจะไม่มีวันหยุด น้ำก็ท่วมสูง จนฝูงนก ไม่สามารถมองเห็นแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้า ข้าวทุกต้น ก็จมอยู่ใต้น้ำ แล้วพระราชา ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ <laughs> ชาวนาอุ้มไก่อยู่ในมือ อีกมือหนึ่ง ควานหาต้นข้าวที่จมอยู่ใต้น้ำ เรือนที่อาศัยอยู่ ก็กลายเป็นเรือที่ลอยอยู่กลางน้ำ พระราชาก็ถามว่า ชาวนา เจ้าร้องไห้ทำไม ชาวนาก็ตอบว่า บ้านก็ปลิวไปกับน้ำ ข้าวสักชามก็ยังไม่ได้กิน ชีวิตที่เหลือ ก็พอมีแต่ที่ดินที่จมอยู่ใต้น้ำ พระราชาช่วยสั่งให้น้ำหยุดที พระราชาได้ยินดังนั้น ก็ยกมือขึ้น เอากิ่งไม้ ขีดผืนดิน แล้วพูดว่า ต่อนนี้ไป น้ำจะไม่ข้ามเส้นนี้ หลังจากนั้น เส้นที่ขีดก็กลายเป็นกำแพงสูงกั้นสายน้ำไว้ ทำให้น้ำไม่ท่วมผืนนาอีกต่อไป เมื่อใดที่น้ำมาก ก็จะไม่มีวันท่วม เมื่อใดที่น้ำน้อย ชาวนาก็จะไม่ขาดแคลน หลังจากนั้นมา ชาวนาก็ยิ้มทุกครั้งที่เห็นต้นข้าวออกรวง
พระราชาเก่งมาก
<laughs> เมื่อชาวนายิ้มออก ชาวนาก็บอกกับพระราชาว่า พระราชา ไปช่วยชาวป่าที่อยู่บนยอดดอยด้วยเถิด
คุณพ่อมาแล้ว
นี่แม่
อุ้ยผลไม้น่าทาน
หอมไหม
หอมด้วยทานไหมครับ
แล้วพระราชาจึงดั้นด้นบุกป่าฝ่าหนาม จนไปถึงยอดดอย
อืม
มีชายผู้หนึ่ง นอนอยู่กลางป่า หมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนไม่ได้ทานอะไรมาหลายวัน
โอ้ ยน่าสงสาร
พระราชาจึงก้มลงไปถามว่า
วะ
เจ้าเป็นอะไร ชายผู้นั้นก็ตอบว่า ข้าติดฝิ่น พระราชาจึงหยิบผลไม้พิเศษให้ชายผู้นั้น แล้วพูดว่า ผลไม้พิเศษนี้ จะช่วยให้เจ้ากลับมาแข็งแรง
เอาผลไม้วิเศษไป ยังไงบ้าง
แข็งแร
แข็งแรง
ง และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเจ้าให้ร่ำรวย เมื่อชาวป่าฟื้นจากฤทธิ์ยา ก็เริ่มปลูกผลไม้พิเศษไปทั่วภูเขา และแล้ว ผลไม้พิเศษก็กลายเป็นตำนานแห่งขุนเขา <laughs> และไม่มีวันไหน ที่ชาวป่าจะยิ้มไม่ออก ทุกครั้ง ที่เห็นผลไม้สีแดง แล้วพระราชาก็ออกเดินทางต่อไป
อืม
ปึ้งเจอกับเจ้าปลาน้อยกำลังดิ้นจะหมดแรง
โอ้ โห แล้วพระราชาก็ถามเจ้าปลาน้อยว่า ปลาน้อย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
ปลาน้อยก็ตอบว่า ข้ากำลังร้องไห้เพราะว่าทั่วทั้งปฐพีไม่มีน้ำให้ข้าแหวกว่ายมาหลายวัน แต่ถึงข้าพยายามร้องไห้เท่าไหร่น้ำตาก็ไม่ไหลสักหยด
โอ้ พระราชาได้ยินดังนั้น จึงบอกกับปลาน้อยว่า ถ้าเจ้าอยากได้น้ำข้าก็จะหาฝนมาให้
แล้วพระราชาก็เรียกนกยักษ์มาขี่หลัง เอาผงวิเศษบินขึ้นไปโปรยปลายเหนือท้องฟ้า
อืม
ทำให้ฝูงเมฆเคลื่อนตัวรวมกันมา แล้วตกลงมาเป็นสายฝนเย็นฉ่ำมันชื่นใจ <laughs> แล้วบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ ก็โห่ร้องเบิกบานใจไปก้องป่าที่กลับมาเขียวอีกครั้ง แล้วบ้านทุกหลังบนแผ่นดินนี้ก็มีเรื่องเล่าของตัวเองเกี่ยวกับพระราชา ที่มาปัดเป่าบ้านทุกหลังให้ร่มเย็น เรื่องเล่าของพระราชาพระองค์นี้ เริ่มต้นเดินทางมานานแสนนาน ตั้งแต่วันที่พ่อจำความได้ พ่อก็เห็นพระราชาองค์นี้ เดินทางไปทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน เพื่อเปลี่ยนความทุกข์ ให้เป็นรอยยิ้ม เป็นเรื่องที่พ่อเล่าให้ลูกฟังเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบไหมครับ
พระราชาองค์นี้ก็ยังคงเดินทางไปทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน เพื่อเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นรอยยิ้ม เป็นนิทานที่พ่อเล่าให้ลูกฟังเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ ลูกรัก ลูกจงจำไว้ว่า ลูกโชคดีที่สุดแล้ว ที่เกิดมาบนแผ่นดินของพระราชาองค์นี้ นามภูมิพล
นิทานจากพ่อไปสู่ลูกไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องราวที่พ่อ ทำให้กับลูกของพระองค์ นิทานของพ่อ นิทานของคนไทยทั้งแผ่นดิน